สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับข้อมูลสำคัญนะแล้วก็ต้องบอกว่าแจ้งข่าวดีด้วยสำหรับสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับแจ้งข่าวดีเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกันสังคมครับจ่ายเงินบำนาญชราภาพ สอง เดือน ซึ่งเป็นเงินของเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายนนะนะครับทั้งนี้ครับสำนักงานประกันสังคมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงการจ่ายเงินบำนาญชราภาพ จากเดิมเนี่ยจ่ายทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนถัดไป เปลี่ยนเป็นนะครับสิทธิ์เดือนไหนโอนให้ตรงเดือนนะครับหากวันที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับสำนักงานประกันสังคมจะโอนให้ก่อนวันหยุดนะครับสำนักงานประกันสังคมเนี่ยนะครับพร้อมให้บริการเพื่อดูแลสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนให้ดียิ่งขึ้นไปเพราะผู้ประกันตนทุกคนคือคนในครอบครัวประกันสังคมนะครับท่านสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นการแจ้งอัปเดตให้กับทุกท่านเนอะสำหรับที่ได้รับบำนาญชราภาพนะครับผมเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะครับก็จะมีการโอน สอง เดือนควบเลยเป็นในส่วนของเดือนพฤษภาคมนะแล้วก็บวกเดือนปัจจุบันคือเดือนมิถุนายนด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะเป็นนะครับในเรื่องของการจ่ายตรงเดือนทุกเดือนนะอันนี้ก็เป็นการแจ้งข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับผมเอาละเดี๋ยวไงไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับในเรื่องของเรื่องนี้นะครับรวมไปถึงในช่วงท้ายมีในส่วนของการตอบคำถามเรื่องของเกี่ยวกับชราภาพด้วยว่ามีรายละเอียดอย่างไรเนาะไม่ว่าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าที่ดำเนินการนะครับผมส่งมาแต่ว่าไม่ได้ส่งแล้วจะได้รับสิทธิ์เนี่ยก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขตรงตามเกณฑ์อย่างไรอันนี้ก็เจ้าหน้าที่มาแบ่งปันและอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบเช่นเดียวกันนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ
เฮ้ย ประกันสังคมโอนเงินผิดปะเนี่ย
ไม่ต้องตกใจค่ะ ในเดือนนี้สำนักงานประกันสังคมจะจ่ายเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตน สอง เดือน ซึ่งเป็นของเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน ซึ่งเมื่อก่อนสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตนทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนถัดไป แต่หลังจากนี้สิทธิ์เดือนไหนโอนให้ตรงเดือนเลยค่ะ แต่ถ้าวันที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ประกันสังคมจะโอนเงินให้ก่อนวันหยุดเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
กรณีชราภาพมาตรา สามสิบสาม จ่ายมา สี่ ปีแล้ว
ค่ะ
ถ้าลาออกจากงานและไม่ส่งเงินเป็นผู้ประกันตนอีกแล้ว สามารถขอรับเงินชราภาพได้เลยไหม หรือว่าต้องรอให้ถึง ห้าสิบห้า ปีก่อนพี่เอ๊
ต้องรอห้าสิบห้า
อืม
ปีค่ะ เพราะตอนนี้ท่านยังไม่ชรา
อ๋
อ
นะคะ เพราะ
อ
ืม
ว่าอันนี้มันเป็นสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ ซึ่งเราในกฎหมายเราก็บอกว่าสิทธิกรณีชราภาพเนี่ยจะเกิดขึ้นสองเงื่อนไข ก็คือหนึ่ง
อืม
สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตน
ครับ
สอง อายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ เพราะนั้นของท่านเข้าเงื่อนไขเดียว
อืม
คือสิ้นสภาพเป็นผู้ประกันตน แต่ยังไม่ได้เข้าเงื่อนไขอายุครบ
อืม
ห้าสิบห้าปีบริบูรณ์
ห้าสิบห้า
เพราะนั้นต้องรอไปรับคืนตอนอายุ
อืม
ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ แต่ท่านไม่ต้องตกใจนะคะ
อืม
อ่า
เงินท่านไม่หายไปไหน
อืม
แถมนะคะ
ครับ
ดอกเบี้ยเดินทุกปี
อ๋อมีดอกเบี้ยด้วยครับผม
นะคะมีดอกเบี้ยให้ท่านทุกปีนะคะยิ่งสะสมไว้นานดอกเบี้ยก็จะเดินให้นะคะ
อืม ครับผม อ่า
เงินต้นยังอยู่แต่ดอกเบี้ยเพิ่ม
อ่าส่งมาตราสามสิบเก้าเงินชราภาพสามารถรับได้ตอนไหนมีขั้นตอนยังไงบ้างอ่า
ค่ะ ก็ของมาตรา สามสิบเก้า นะคะ เงื่อนไขก็เช่นเดียวกับมาตรา สามสิบสาม
ครับ
นะคะ ก็คือสิทธิ์จะเกิดตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี
อ่า
นะคะ แต่ถ้า ห้าสิบห้า ปีแล้วยังเป็นมาตรา สามสิบเก้า อยู่ไม่ลาออก ก็แสดงว่าเงื่อนไขหนึ่งคือการสิ้นสภาพผู้ประกันตนยังไม่เกิดเงื่อนไขนี้
อืม
นะคะก็ส่งต่อไปได้เรื่อยๆ
อืม
แต่ยังรับบำนาญไม่ได้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยการส่งต่อไปเรื่อยๆ ยาวขึ้นยาวขึ้นเนี่ยประโยชน์ส่วนหนึ่งที่จะได้ก็คือ
อืม
อัตราบำนาญจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาการส่งเงินสมทบ การส่งเงินสมทบ สิบห้า ปีแรก
ครับ
คุณจะได้บำนาญพื้นฐานเลยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ส่งเกิน สิบห้า ปีนะคะบำนาญจะเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เอ่อมาตรา สามสิบสาม ถ้าลาออกจากงานแล้วไม่ได้ต่อประกันสังคม
ค่ะ
จะสามารถรับสิทธิ์เงินสมทบชราภาพได้ไหม
ได้ค่ะ แต่ต้องรอตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ถึงจะได้สิทธิ์นะคะ
อืม
เงินก้อนนี้ไม่หายไปไหนนะคะ ก็เก็บไว้ให้ทุกท่านค่ะ